มื้อนี้ ISAN Insight สิพามาเบิ่งบทวิเคราะห์ไตรมาสที่ 2 ปี 2566 มีประเด็นอิหยังแหน่ที่น่าสนใจ เฮามาเบิ่งกันค่ะ โดยภาพรวมแล้วเศรษฐกิจอีสานยังคงฟื้นตัวจากปัจจัยสนับสนุนในภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกชายแดน แต่ในขณะเดียวกันกับการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมยังคงหดตัวนั่นเองค่ะ ด้านการท่องเที่ยวจำนวนผู้เยี่ยมเยือนไทยในภาคอีสานฟื้นตัวได้ดีใกล้เคียงกับช่วงโควิด-19 โดยอยู่ที่ 37 ล้านคนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามผู้เยี่ยมเยือนไทยยังมีค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวต่ำจากความกังวลในราคาสินค้าที่ยังอยู่ในระดับสูง ทางด้านนักท่องเที่ยวต่างชาติในภาคอีสานเติบโตได้ดีกว่าช่วงโควิด-19 เลยทีเดียว โดยเฉพาะจังหวัดเมืองรองที่อยู่ใกล้ สปป.ลาว ซึ่งได้รับผลดีจากการเปิดใช้รถไฟจีนลาว และยังส่งผลให้ธุรกิจโรงแรมมีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้นอีกด้วย ทางด้านสินเชื่ออุปโภคบริโภคภาคครัวเรือนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในเกือบทุกประเภท โดยเฉพาะสินเชื่อบัตรเครดิตจากความต้องการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แต่ความต้องการสินเชื่อรถยนต์มีแนวโน้มลดลงตามต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้น ในบทวิเคราะห์ครั้งนี้ ทาง ISAN Insight ยังได้ทำแบบสำรวจพฤติกรรมทางการเงินและหนี้สินของคนอีสานอีกด้วยค่ะ โดยพบว่ารายได้ของครัวเรือนอีสานครึ่งแรกของปี 2566 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้ที่มีรายได้สูง และผู้ที่ทำงานในรูปแบบแรงงานเป็นหลัก กลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้สูงในภาคอีสานมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว ขณะที่ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยยังมีความกังวลสถานการณ์เศรษฐกิจและคาดว่ารายได้จะลดลง โดยผู้ตอบแบบสำรวจในภาคอีสานครึ่งหนึ่งเชื่อว่ารายได้จะกลับเข้าสู่จุดเดิมภายในสิ้นปีนี้ แต่ในกลุ่มของผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 30% กังวลโดยยังไม่รู้ว่ารายได้จะกลับมาสู่ระดับเดิมหรือไม่ ทางด้านค่าใช้จ่ายโดยส่วนใหญ่เลือกที่จะลดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น เช่น ค่าใช้จ่ายในการช้อปปิ้งในกรณีที่รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย แต่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยบางส่วน อาจหยุดชำระหนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุของหนี้เสียในช่วงเวลาต่อไป มาตรการช่วยเหลือที่ครัวเรือนอีสานต้องการมากที่สุดนั่นก็คือ การแจกเงินเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อ และการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ โดยส่วนใหญ่มาจากกลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 15,000 บาท ในขณะกลุ่มผู้ที่มีรายได้มากกว่านั้นต้องการความช่วยเหลือที่ยั่งยืนมากขึ้น เช่น การกระตุ้นการท่องเที่ยว การส่งเสริมผู้ประกอบการ และการลงทุนนั่นเองค่ะ จากแบบสำรวจสะท้อนให้เห็นว่าคนรวยปรับตัวดีขึ้น แต่ผู้ที่มีรายได้น้อยเผชิญกับความกังวลทางด้านการปรับตัวของรายได้ รายจ่าย รวมไปถึงปัญหาด้านหนี้สินนั่นเองค่ะ ข้อมูลและประเด็นที่น่าสนใจไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ โดยสามารถสแกน QR Code เพื่ออ่านฉบับเต็มได้เลยค่ะ เมื่อชมวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสามารถติดตามข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ ISAN Insight and Outlook กันได้เลยค่ะ